คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ปักหลักร้อย ปักหลักร้อยนะครับ ก็จะมีให้ด้วยกันสองสูตรนะครับ จับสองสูตรชนกัน สูตรแรกนะครับ เข้ามาแล้วด้วยกันสิบสองงวด ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน ใช้สองหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวก็จะได้เป็นห้าเลข สูตรก็คือหลักร้อยบวกสิบบน บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเข้ามาด้วยกันสิบงวดนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ งวดก่อนหลุดไปนะครับสำหรับสูตรที่สองนะครับ เข้ามาเฉพาะสูตรที่หนึ่ง พอจับชนกันนะครับก็ไม่ได้นะครับ ตัวเลขที่เหลือก็ไม่เข้านะครับ ก็มาหากันใหม่นะครับ สูตรที่สอง ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ สูตรนี้ตามเลขคงที่ห้าตัว หลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง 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 รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกหนึ่ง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 บวกสี่ มาดูสถิติกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งถึงแปด ฝั่งขวาเป็นของสูตรที่สองนะครับ ถ้าเทียบชนกันนะครับ งวด ที่หนึ่งนะครับของสูตรที่สองก็จะเท่ากับงวดที่สามของสูตรที่หนึ่ง ยกตัวอย่างนะครับงวดที่สามนะครับของสูตรที่หนึ่งนะครับผลออกนะครับแปดสี่สามหกหนึ่งนะครับ คำนวณมาได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ส่วนสูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้า ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้งสองสูตรก็จะมี เลขศูนย์ เลขแปดเลขเก้า สามเลขนะครับงวดนี้ ก็มาออกเป็นเลขแปดนะครับหลักร้อย ถูกต้องนะครับ งวดที่สี่ของสูตรที่หนึ่งนะครับเทียบได้กับสูตรที่สอง งวดที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สูตรที่สอง ห้าหกเจ็ดแปดสอง ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับมีถึงสี่เลขนะครับงวดนี้ห้าหกเจ็ดแปด เข้ามาก็จะเป็นเลขแปดนะครับหลักร้อย งวดที่สาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับ สูตรที่สองได้ห้าหกเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสอง เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับเข้ามาก็เป็นเลขสอง แบบนี้นะครับ งวดที่เก้ากับงวดที่สิบนะครับของสูตรที่หนึ่งแล้วก็งวดที่เจ็ด กับงวดที่แปดของสูตรที่สองนะครับสองงวดนี้จะตรงกัน เหลืออีกสองงวดก็จะไปทำเป็นตัวอย่างนะครับวิธีการคิดให้ดู มาดูตัวอย่างกันนะครับ สองตัวอย่างนะครับสั้นๆหาวันที่หนึ่งเมษายนนะครับใช้วันที่สิบหกมีนาคมเป็นตัวตั้ง ย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับผลรางวัลที่หนึ่งนะครับของงวดวันที่สิบหก เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามเลขท้ายสองตัวสามสอง ห้าบวกหก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งไปบวกเลขคงที่ หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า สี่ห้าหกเจ็ดเก้านะครับเป็นของสูตรที่หนึ่งนะครับห้าเลขนี้ หาสูตรที่สองกันต่อนะครับ ห้า บวกสามบวกสองบวกสองบวกสอง ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ ก็ใช้เลขสี่นะครับไปบวกเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกสี่คงที่ได้สิบสอง ห้า หก เจ็ด แปด สองนะครับเป็นของสูตรที่สอง จับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสี่นะครับมีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขห้านะครับตัวแรกที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขแปดกับเลขสองก็มีเฉพาะสูตรที่สอง หมวดนี้สองสูตรชนกันนะครับเหลือเลขห้าเลขหกเลขเจ็ด หนึ่งเมษายน ไปดูผลกันครับ รางวัลที่หนึ่งออกหก หก เก้า หก แปด เจ็ดเลขท้ายสองตัวสามหก หลักร้อยก็เป็นเลขหกนะครับตัวที่เน้นให้นะครับหลักร้อย สูตรเราหาปักหลักร้อยนะครับ เลขหกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ งวดต่อไปนะครับหาวันที่สิบหกเมษายนนะครับจากสองสูตรนี้ ใช้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง หก หก เก้า หก แปด เจ็ดเลขท้ายสองตัวสามหก หก บวกแปด หกบวกแปดได้สิบสี่นะครับก็ใช้เลขสี่ไปบวกเลขคงที่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับสูตรที่หนึ่ง หาสูตรที่สอง หก บวกเจ็ด บวกหกบวกหกบวกหก หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับสิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด ใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะครับไปบวกเลขคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้านะครับบวกสี่คงที่ได้เก้านะครับ สอง สาม สี่ ห้า เก้า เป็นของสูตรที่สอง ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสองหลักบวกกันนะครับหลักร้อย บวกกับสิบบน รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสอง สูตรที่สองใช้ห้าหลักก็จะมีหลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ จับชนกันนะครับเลขเจ็ดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขแปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขเก้ามีด้วยกันสองสูตรนะครับเลขเก้า เลขศูนย์ก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขสอง เลขสองมีเลขเหมือนกันสองสูตรนะครับ เลขสามเลขสี่เลขห้าก็มีเฉพาะสูตรที่สอง วันนี้สองสูตรชนกันเหลือสองเลขนะครับเลขเก้ากับเลขสอง ผลนะครับสิบหกเมษายน รางวัลที่หนึ่งออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัว แปด ห้า หลักร้อยออกมาก็เป็นเลขสองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ จากสถิติที่ผ่านมานะครับก็เหมือนกันสองตัวบ้างสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างนะครับทั้งสองสูตร มาหางวดที่จะถึงนี้กันนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัวแปด ห้า สองบวกสอง รวมกันก็ได้สี่นะครับนำสี่ไปบวกเลขคงที่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ นำศูนย์ไปบวกกับสองคงที่ได้สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองนะครับ หลักไหนกันบ้างตามลูกศรเลยนะครับ สองบวกเจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกห้า สองบวกเจ็ดได้เก้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้า ยี่สิบสี่ ก็ใช้เลขสี่นะครับไปบวกเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกสี่คงที่ได้สิบสองใช้เฉพาะเลขสอง ห้า หก เจ็ด แปด สอง จับชนกันนะครับ เลขเจ็ดตัวแรกนะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขแปด ตัวต่อมานะครับเลขแปด เลขเก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขศูนย์ก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขสอง มีเหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับ เลขห้ากับเลขหกก็มีเฉพาะสูตรที่สองหมวดนี้ก็เหมือนกันอยู่สามเลขด้วยกันนะครับเจ็ด แปด สอง สรุปนะครับ ปักหลักร้อย งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งสูตรเก่านะครับกับอีกหนึ่งสูตรใหม่ สูตรเก่าก็คือสูตรที่เข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อนนะครับ สูตรใหม่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับหามาใหม่ให้ในงวดนี้ เรียงจากน้อยไปมากนะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็จะเหลือด้วยกันอยู่สามเลขเลขสองเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับออกวันที่สองพฤษภานะครับ ยังมีเวลานะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ